10 ปีลำ 20 ปีลำบ่เห็นหำมายามดาก หำผัดหำขี้กากมาฟาดดากอยู่บ่เซา สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับผม นั่นก็คือคุยบ่แข็งครับผม <laughs> เวลาสิสีเขาคุยอ่อนแอแล ออลอแอแล คอลอแคแล ผมแนะนำผลิตภัณฑ์นี้นะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ฮัก จะทำให้ท่านคุยแข็ง ประทานโทษ จะทำให้ท่านมีประสิทธิภาพในการซี่กันมากขึ้น ท่านจะซี่อย่างมีประสิทธิภาพ และท่านจะแข็งตลอดไปครับผม ผมรับประกันว่าตลอดทั้งคืนแน่นอน <laughs> ฮักครับผม แก้ว สั่งซื้อสิครับ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีฟังทางนี้ สำหรับใครที่มักสีซาสีไส้ สีบ่มีความหมาย สีบ่มีความรับผิดชอบ สีถิ่มสีทม คิดอยากสีสีแต่ค่อยบ่แข็ง อารมณ์บ่เกิด กับผมศาสตราจารย์หำเหียนขี้กระเดียนหำหดปานโหลดตื่นข้องซองดูฮี ขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ นี่คือผลิตภัณฑ์ฮัก รับประทานเพียงแค่เม็ดเดียวก็จะทำให้อารมณ์ของคุณเสียวซ่านไปทันที สามารถซี่กันได้ตลอดทั้งคืน หากคุณรับประทานไปแล้ว คุณจะสีซาสีไส้ สีบ่มีความหมาย สีเศร้า สีแลง สีตะแคง สีหงาย สีตาย สีทน สีจนคนร้องขอชีวิต สีคนบ่มีใจ สีให้มันตายแล้วบวชจูง ต้องผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ ผลิตภัณฑ์ฮัก เขาบอกว่าฮักแท้แพ้ฮักสี ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อได้ที่ด้านล่างนี้นะจ๊ะ แก้ว